สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะ ก็ ใครได้ตั้งรับเนาะใครได้ตั้งรับก็คงจะได้เก็บบ้างนะคะสี่ซา5,000จุดนะคะ แต่ณตอนนี้โครงสร้างของกราฟตอนนี้นะคะ ยังไงโค้ชก็ มองขึ้นนะคะ มองขึ้นนะโค้ชมองขึ้นนะ แล้วก็ ราคาตั้งรับก็จะมี3982 3977 3972นะคะ ถ้ากราฟเบรกขึ้นมาได้ก็ตั้งรับไปตาม step นะคะ3993แล้วก็4,000 4,800อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเขาดีดขึ้นมาได้เขาถึงจะไป TP ที่ 4,029 4,033 4,037 4,050แล้วเรามาดูว่าเขาจะสามารถผ่านโซนนี้ได้หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาผ่านโซนนี้ได้ก็โอเค นะคะ แต่ณตอนนี้สิ่งที่เห็นนะคะก็คือมีโอกาสที่จะทำเป็น double bottom ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือน breakout ไปแล้วแต่ก็ retest มา ถ้าเกิดว่ายืนตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งแถวแถว4,800 <coughs> ก็จะ ประสบความสำเร็จในการขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาต้อง break channel ตรงนี้ให้ได้ ต้อง break channel ให้ได้นะคะ ถ้าเขา break channel แล้วยืนตัวได้ก็ไปได้เลยนะคะ อันนี้ในมุมของ M1 นะคะ ไปดูมุมอื่นนะคะ มุมของ time frame ใหญ่ ๆ ดูบ้าง ในมุมของ time frame ใหญ่ๆในมุมของ time frame ใหญ่นะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะต้องผ่าน นะต้องผ่าน 4,050 57อะไร 70อะไรตรงเนี้ยขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าผ่านขึ้นไปได้ retest กลับมาถึงจะกลับขึ้นไปที่เดิมได้นะคะ กลับไปที่ 4,331 ถึง 4,381 นะคะ ก็ถึงจะขึ้นไปได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ทำโครงสร้างอยู่นะ แต่สำหรับขาขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากราฟเบรกนะ <coughs> เมื่อกี้เขาเบรกทุก time แล้วเนาะ ถ้าเขาเบรก3946 ลงมานะคะ ถ้าเขาเบรก3946 ลงมา แล้วก็retest ไม่ขึ้นนะคะ บอกเลยว่าเราต้องตั้งรับค่อนข้างลึกนะคะ ใครเล่น sell ก็เล่นนะแต่โค้ชไม่เล่นนะคะ ก็คือตั้งรับลึกเลยนะคะ ก็มี 3,908 3,870อะไรไปนู่นเลยนะคะ ก็คือลึกเลย ถ้าเขาเบรก3946 45ลงมาได้ แล้ว re ไม่ขึ้นนะคะ เขาก็จะมาตาม trend line นะคะ ก็คือ 377นู่นน่ะ374 3713อันนี้ก็มีโอกาสที่จะถึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเบรกนะ แต่ถ้าไม่เบรกแต่ดันตั้งลำตรงนี้แล้วดีดกลับขึ้นไปนะดีดกลับขึ้นไปก็ต้องดูว่า break out high เก่าๆ หรือไม่อย่างไรนะคะ high เก่าก็มีพวกเนี้ยค่ะนะคะ high เก่าถ้ากราฟดีดกลับขึ้นไปได้retest มาก็ขึ้นต่อยาว แต่ถ้าดีดกลับไม่ได้ก็คือไม่ขึ้นนั่นเองนะคะ แค่นั้น สำหรับ time เล็กๆ อย่าง M1 เนาะอย่าง M1 M5 อะไรเงี้ยค่ะสำหรับโค้ชคือ follow buy นะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ 4029 4033 4037 นะคะ นอกจากเบรก50 ไปได้นะคะ 4050 ถ้าเบรก4050 ไปได้retest กลับมาก็ขึ้นยาวเหมือนกันนั่นเองนะคะ โอเคเนาะแต่สำหรับตอนนี้ถ้าลงมาอยู่โซนเนี้ยนะคะ 3982 3997 3977 3972อะไรพวกนี้ก็คือเป็นราคา buy หมดเลยนะคะ ในมุมมองของโค้ชนะ โอเคนะคะ ใครที่นะคะ เข้าใจการเดินทางหรือว่าอยากรู้เหตุผลการเดินทางทุกการเดินทางมีเหตุผลค่ะนะคะ เพียงแต่ว่าเราอะรอได้หรือเปล่าแค่นั้นเองรอเหตุผลของมันได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากแนววิเคราะห์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันนะคะในคลาสนะคะ1 ทุ่มตรงนะคะ <coughs> ไม่ตรงเท่าไหร่ <laughs> นะคะ ก็1 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึง3 ทุ่มกว่าๆนะคะ ที่เราจะอยู่แล้วก็วิเคราะห์กราฟไปพร้อมกันนั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ